สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปาล์มค่ะ
ออยค่ะ
เดียค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรา3คนนะคะจะมาแนะนำเมนูที่หาทานได้ง่ายๆสำหรับพี่ๆที่ขับรถบรรทุกนะคะเช่นช่วงเวลาที่มีงานเร่งรีบงานด่วนนะคะพี่ๆสามารถนำเมนูพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ทานได้บนรถเลยค่ะ
ค่ะ เมนูของเรานะคะก็จะมีผลไม้ขนมปังนะคะ ที่พวกพี่ๆสามารถพกพาและทานบนรถบรรทุกได้อย่างสะดวกและไม่เสียง่ายค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเมนูเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ มาค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเมนูแรกของเรานะคะข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ พวกพี่นะคะสามารถหาทานได้ง่าย สะดวกแล้วก็ซื้อได้ตามข้างทางเลยค่ะข้าวเหนียวเนี่ยมันจะทำให้พวกพี่อยู่ท้องค่ะ แต่เวลาทานนะคะ พวกพี่อย่าเก็บเอาไว้ในที่เย็นนะคะ มันจะทำให้แข็งค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นฮอทดอกนะคะ หาซื้อได้ที่ไหนก็ได้นะคะ เก็บมาไว้บนรถเลยนะคะ หิวเมื่อไหร่ก็ฮอทดอกนะคะ
ค่ะสำหรับเมนูที่3นะคะ เป็นแซนด์วิชนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ อร่อยมากด้วยนะคะ
เมนูที่ 4 ของเรานะคะ เมนูกล้วยนะคะ แต่สรรพคุณไม่กล้วยเลยค่ะ เป็นเมนูที่มีพลังงานสูงและก็มีแคลอรี่100แคลอรี่นะคะ ก็อยากให้พี่ๆเปรียบเทียบประมาณส้มตำค่ะ แต่กล้วยของเรานะคะ พกพาสะดวกและกินง่ายค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเมนูสุดท้ายคือมะม่วงนะคะ ถ้าพี่ๆขับรถระหว่างทางมะม่วงนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่แก้ง่วงได้นะคะ ถ้าพี่ง่วงนึกถึงมะม่วงนะจ๊ะ ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe พวกเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ